ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวงกันแบบ random นะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ และนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการ เที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ข่าวดีและโชคดีของคุณรวมถึงโชคลาภที่คุณมีโอกาสได้รับภายในเดือนนี้นะครับ เออ โชคดีข่าวดีและโชคลาภของคุณในเดือนนี้จะเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The World เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆ ไม่มีหลบมุมกล้อง ใบแรกออกมาก็ The World แล้วชีวิตดีแน่นอน รุ่งเรืองแน่นอน มากน้อยแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่านนะครับ The World การันตีถึงความสำเร็จไม่ธรรมดา หยิบใบแรกก็ได้ The World เลยแหม <laughs> ดีใจด้วยนะอ่า โอ้สี่เหรียญ Four of Pentacles เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเก็บออมเงินนะครับ หรือสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้นะ เป็นช่วงเวลาที่ดี หลายท่านอาจจะเคยช้อปปิ้งเก่งใช้จ่ายเงินเก่ง ถ้าช่วงนี้จะเริ่มเก็บออมเงินสามารถทำได้นะ จะมีเงินเข้ามามากขึ้น ชัดๆ อัศวินเหรียญ Knight of Pentacles พูดไม่ทันขาดคำจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ เออ การเงินจะดีขึ้น ที่ดีอยู่แล้วยิ่งดีขึ้นไปอีก ถ้าเคยลำบากจะฟื้นนะครับนะ ขอให้สบายใจได้เลยว่ากันตามหน้าไพ่เลยนะครับ แล้วก็ ราชาถ้วย King of Cups ตัวคุณเองจะมีความสุขสบายขึ้น หรือทายอีกอย่างว่าจะเจอผู้อุปถัมภ์ที่ดี เออ อุปถัมภ์นี่อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องมาเลี้ยงดูอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาจะมาช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น อ่า The Fool เอ็นดู เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าชีวิตคุณจะสบายขึ้น ลันลามาเลยนะครับ The Fool ความลันลา ความไม่กลัวอุปสรรคใดๆ ชีวิตที่อิสระมากขึ้น เออ แล้วก็ เออ อืม ไพ่ดีวันนี้ โอ้โห เก้าเหรียญ Nine of Pentacles ไม่ต้องสงสัย อุดมสมบูรณ์พูนสุขมีกินมีใช้นะ มากน้อยแล้วแต่วาสนาแต่ไม่มีอดแน่นอน อืม อัศวินไม้เท้า Knight of Wands การงานก็ก้าวหน้าดีด้วยเช่นกัน เออ แล้วก็ โอ้ห้าถ้วย Five of Cups ระวังความคิดสักหน่อย บางท่านสุขสบายดีแต่มักกังวลอดีตนะครับ ไม่ต้องไปกังวลนะครับ อดีตใดๆ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีมันผ่านไปแล้ว ไปกังวลก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆ อยู่กับปัจจุบันที่ดีดีกว่านะ แล้วก็โอ้เจ็ดถ้วย Seven of Cups จะมีทางเลือกมากมายเข้ามาให้คุณได้เลือกสรรตามความพึงพอใจเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวการงานการเงินหรือแม้แต่ความสัมพันธ์นะครับอ่า สี่ถ้วย Four of Cups เป็นช่วงเวลาที่ดีของการอยู่กับตัวเองรักตัวเองมากๆ สร้างสิ่งดีๆให้ตัวเองพัฒนาตัวเองแบบนี้นะมาขยายความกันนะครับโชคดีข่าวดีและโชคลาภที่คุณมีโอกาสได้รับในเดือนนี้ใบแรกมาก็ The World แล้ว สบายๆเลยนะครับ ชิวๆรอเลยนะครับนะ The World ก็ตามตำรายิปซีสากลก็คือ complete การประสบความสำเร็จการเสร็จสิ้นบริบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ใดๆก็แล้วแต่เรียกว่ามีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จแน่นอนรวมไปถึงชีวิตที่จะได้มีสังคมที่กว้างขึ้นตีความเป็นเรื่องต่างประเทศก็ได้ถ้าคุณชอบเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศจะได้ไปอย่างมีความสุขแล้วก็หรือจะเป็นการที่ได้พบปะผู้คนใหม่ๆในวงกว้างขึ้นสังคมกว้างขึ้นก็ได้เช่นกันอุดมสมบูรณ์พูนสุขเอาง่ายๆแล้วก็สี่เหรียญมาแน่นอนตัวตนคุณชัดเจนมากที่ผ่านมาถ้าคุณรับซ้ายจ่ายขวาเก็บเงินไม่อยู่ชอบช้อปปิ้ง F ของบ่อยๆอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะสามารถทำได้แต่เป็นเป็นความสุขส่วนบุคคลแต่ถ้าเกิดที่ผ่านมาคุณเก็บเงินไม่อยู่เนี่ยจากนี้ไปคุณจะเริ่มเก็บเงินได้มากขึ้นอ่าไม่ว่าจะเก็บเงินเพื่อไว้เป็นทุนสำรองหรือจะเก็บเงินเพื่อซื้อของชิ้นใหญ่ใดๆก็แล้วแต่อยากได้บ้านอยากได้รถเก็บเงินอยู่แบบนี้มีโอกาสทำได้สำเร็จดังหวังเลยนะครับสี่เหรียญมาขนาดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินเก็บทองและคุณจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆจะมีการเงินที่ดีเข้ามาเรื่อยๆไม่ว่าจากการทำงานก็ดีโชคลาภใดๆก็แล้วแต่คุณมีโอกาสได้โชคลาภนะจากการเสี่ยงโชคที่ถูกต้องอย่างเช่นลอตเตอรี่แบบนี้ก็มีลุ้นนะครับซื้อเก็บไว้บ้างไม่ต้องซื้อเยอะนะดวงคนจะถูกซื้อใบสองใบก็ถูกประมาณนี้คุณจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆถ้าคุณมีปัญหาการเงิน การเงินคุณจะดีขึ้นคุณจะลืมตาอ้าปากได้ฟื้นตัวได้ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาใดๆคุณจะร่ำรวยมั่งคั่งยิ่งขึ้นความเก้าเหรียญเป็นไพ่เศรษฐีชัดเจนมากความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ต่อให้บางจังหวะบางสัปดาห์บางเดือนเจอช่วงสะดุดบ้างช็อตบ้างคุณก็จะไม่ถึงกับลำบากยากเย็นคุณจะมีเงินสำรองมีกินมีใช้มีทุนสำรองหรือแม้แต่มีผู้อุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือมีผู้ใหญ่ใจดีหรือใครก็แล้วแต่ที่มีโอกาสหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้คุณได้โดยไม่ว่าคุณจะร้องขอหรือไม่ก็แล้วแต่จะเรียกว่ามีผู้ใหญ่เมตตาเป็นดวงมีคนอุปถัมภ์ก็ได้นะครับการอุปถัมภ์นี้ย้ำเลยว่าไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องมาเลี้ยงดูคุณทั้งชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หมายความว่าถ้าคุณตกที่นั่งลำบากเมื่อไหร่หรือมีชีวิตมีการสะดุดเมื่อไหร่คนคนนี้จะยื่นมือเข้ามาช่วยคุณทันเวลาเสมอจะเป็นใครได้บ้างก็มีโอกาสเป็นญาติผู้ใหญ่ก็ได้เพื่อนฝูงก็ได้รุ่นพี่ก็ได้หรือใครก็ได้ที่มีความเป็นผู้ใหญ่หรือมีฐานะมีความเพียบพร้อมกว่าคุณแบบนี้ที่เขาถูกชะตาคุณนะครับ คุณจะมีความสุขความสุขสบายตัวเบาใจเบามีความรู้สึกว่าชีวิตหลั่นล้าลันลาได้มากขึ้นแทบจะไม่ต้องมีห่วงกังวลใดๆเหมือนแต่ก่อนในอดีตชีวิตจะดีขึ้นอย่างชัดเจนในช่วงเดือนนี้นะครับมันมีหลายองค์ประกอบที่จะส่งผลให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นอย่างบอกไม่ถูกคนเราบางทีจังหวะชีวิตมันก็อธิบายยากว่าอยู่ดีๆสบายใจขึ้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ต้องสัมผัสด้วยตัวเองนะครับคุณน่าจะเคยประสบกับตัวเองบ้างว่าบางเวลามันหดหู่จังแต่บางเวลามันก็สดชื่นจังอะไรแบบนี้คนเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถมีขึ้นมีลงได้ตามอารมณ์ตามความรู้สึกไม่ต้องไปซีเรียสนับจากช่วงเวลานี้ไปคุณมีโอกาสที่จะมีความสุขความสบายใจใจเบาเบาสบายมากขึ้นนะครับนะ อืมการงานก็ดี การงานคุณจะดำเนินไปได้อย่างดีโดยลำดับที่ควรจะเป็นแล้วก็จะได้รับความร่วมมืออย่างดีจากคนแวดล้อมเพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่ดีลูกน้องบริวารส่วนใหญ่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีย้ำเลยว่าผู้หลักผู้ใหญ่ดีแน่นอนเมตตาดีช่วยเหลืออุปถัมภ์ได้แน่นอนเพื่อนร่วมงานดีบริวารก็ดีการงานดูดูจะดีไปหมดอาจจะมีปัญหาบ้างจากเช่นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เศรษฐกิจสังคมสภาพแวดล้อมแบบนี้ซึ่งเราก็ต้องปล่อยไหลไปตามที่มันควรจะเป็นถ้ามีปัญหาใดๆมันจะคลี่คลายไปเองตามกลไกที่ควรจะเป็นคุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับนะสิ่งเดียวที่ผมค่อนข้างเป็นห่วงและต้องแนะนำตรงๆจากหน้าไพ่คือช่วงเวลานี้ไม่ว่าคุณจะสุขสบายมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่คุณมักจะอดหวนคิดถึงอดีตไม่ค่อยได้นะเออไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ดีงามหอมหวานอยากให้เกิดขึ้นอีกหรืออดีตที่ไม่พึงประสงค์ที่คุณไม่อยากเจอไม่อยากเจออีกแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นอดีตแบบไหนก็แล้วแต่ขอให้ระลึกไว้ว่าอดีตก็คืออดีตผ่านไปแล้วเรียกคืนไม่ได้แก้ไขไม่ได้แต่ใช้เป็นแนวทางดำเนินชีวิตได้อะไรที่ดีงามเราก็ทำให้มันเกิดขึ้นอีกได้แต่ถ้าอะไรไม่พึงประสงค์เราก็ระวังไม่ให้เกิดขึ้นอีกประมาณนี้นะครับนะอย่าไปจมกับอดีตอย่าไปยึดติดอดีตขอให้มองปัจจุบันปัจจุบันของคุณยังดีอยู่มากแค่คุณหันมองกลับมาที่ปัจจุบันนะครับคุณจะเจอว่าชีวิตคุณยังมีความพร้อมสรรพเพียบพร้อมบริบูรณ์อยู่มากคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้เลือกสรรเลือกเฟ้นได้อีกมากมายบางท่านที่เคยคิดว่าชีวิตโอ้จืดชืดไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมีสีสันอยู่ไปงั้นๆตื่นมาทำงานกลับบ้านมานอนแล้วตื่นไปอีกวันต่อวันเหมือนกันทุกวันแบบนี้คุณอาจจะเคยเบื่อเบื่อแต่นับจากนี้คุณจะมีตัวเลือกมากขึ้นถ้าท่านที่อยากเปลี่ยนงานหรืออยากหางานเพิ่มอยากหางานเสริมในเวลาว่างมีโอกาสค้นพบเส้นทางดีๆหรือเป็นการค้นพบตัวเองก็ยังได้ว่าคุณมีความถนัดแบบนี้มีความสุขกับการได้ทำแบบนี้หรือแม้งานอดิเรกของคุณอยู่ๆตั้งใจทำให้ดีมันสร้างรายได้ขึ้นมาได้นะครับคุณสามารถทำงานเสริมทำงานอดิเรกควบคู่ไปกับงานประจำในวันว่างได้นะวันทำงานก็ทำงานไปวันว่างก็ทำงานเสริมมีโอกาสได้รายได้เสริมมีทางเลือกมากขึ้นมีรายได้มากขึ้นพบปะผู้คนมากขึ้นก็ได้ได้สังคมกว้างขึ้นก็ได้เช่นกันอย่าลืมนะอย่าลืม The World ที่ออกมาเป็นใบแรก นะ The World ใบแรกนี้บ่งบอกชัดว่าไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรช่วงนี้เป็นช่วงดวงดีฟ้าเปิด ดวงดีฟ้าเปิดไม่ได้แปลว่านั่งนั่งนอนนอนเฉยๆแล้วจะได้ดี แต่ดวงดีฟ้าเปิดคือทางสะดวกนะลื่นคล่องทำอะไรก็ง่าย อะไรอะไรก็เข้าทางไปหมด นี่คือความหมายของดวงดี เพราะฉะนั้นดวงดีแล้วรีบทำสิ่งที่อยากทำรีบทำสิ่งดีๆเลยนะครับ ถ้าคุณยึดมั่นสิ่งดีและความถูกต้องคุณจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองแน่นอน ช่วงเวลานี้ทบทวนตัวเองเยอะๆ อยู่กับตัวเองเยอะๆลดการปาร์ตี้ ลดการสังสรรค์ที่ไม่จำเป็นออกไปบ้างนะครับ อะไรที่ปฏิเสธคนได้ก็ปฏิเสธบ้าง อย่าไปรับปากทุกอย่าง เพราะไม่งั้นจะกลายเป็นคุณจะไปแบกภาระของทุกคน เดี๋ยวมันจะเครียดเกินไปนะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเท่าที่เป็นไปได้ทบทวนตัวเองดีๆ จะฝึกสมาธิสวดมนต์ภาวนาอะไรก็ได้ ถ้ามีความเชื่อทางนี้ หรือถ้าคุณไม่ได้มีความเชื่อทางนี้ คุณจะดูหนังฟังเพลงใช้ชีวิตให้มีความสุขไปก็ได้ ตามสไตล์ความลันลาแบบนี้นะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความสบายใจทำได้เลยเดี๋ยวนี้เลย ดวงดีแล้วฟ้าเปิดแล้วรีบทำสิ่งดีงามเลยนะครับ ชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนโอเคนะ เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับ ว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกอยากเตือนหรือไม่หรือมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห The Lovers เปิดกันเห็นเห็นไพ่คู่รักไพ่ ความเป็นที่รักเออความเป็นที่รักในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความถึงแค่เป็นที่รักของเพื่อนฝูงของผู้คน ตามความเชื่อคุณยังเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นลูกรักพระเจ้าเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณนับถือสิ่งใดคุณศรัทธาสิ่งใดถือว่าคุณมาถูกทางแล้ว คุณเป็นที่รักของทั้งมนุษย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชีวิตคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าดวงดีแล้วรับไว้นะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ